ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผมแซนและวันนี้อยู่ในเกม GTA FiveZ City กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาชี้แจงแล้วว่าทำไมกูหายไปแล้วกูหายไปบ่อยเหลือเกินหายไปทุกครั้งที่ลงคลิปแล้วบอกจะกลับมาลงคลิปสุดท้ายก็ไม่ได้ลงคลิปคือผมอยากจะให้ทุกคนดูจอที่ผมใช้อัด GTA นะครับคือแม่งไอ้เหี้ยแม่งเห็นครึ่งเดียวเว้ยผมเห็นแค่สีครึ่งเดียวมันเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ผมอะมันเคยตกน้ำไว้แล้วเนี่ยมันเหมือนมีจุดที่อะไรสีฟ้าอยู่ขอบจอเว้ย
หิวไหมครับ หิวไหม
กูไม่หิวไอสัตว์อ่ะล้อเล่นล้อเล่นนะหิวหน่อยแล้วกันตอนแรกมันก็เป็นจุดนิดเดียวมันก็ลามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้แม่งกินจอกูไปครึ่งจอแล้วคือแม่งผมแม่งมองไม่เห็นเว้ยเอาง่ายคือผมเล่นแล้วผมมองไม่เห็นนะครับแต่คือถ้าอัดคลิปออกมาคือภาพมันก็ปกติแหละแต่คือไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นไงไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยตามภาพเลยมันจะเป็นสีม่วงๆประมาณนี้นะครับผมเลยไม่ได้เข้ามาอัดคลิปเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นไงแล้วก็มีปัญหาเรื่องเรียนเรื่องทำงานด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะทำเรื่องเปลี่ยนงานใหม่นะครับกำลังรอสัมภาษณ์งานใหม่อยู่นะครับกำลังทำเรื่องออกจากที่ทำงานเก่านะครับแล้วคืองานเยอะมากนะครับทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานนั่นแหละคือปัญหาชีวิตแม่งรุมกระเด้าผมไอ้เหี้ย
Oh my god.
แล้วก็เช่นเคยครับคือวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาทำหาอะไรเหมือนเดิมนะก็เบิกรถแล้วกูขับรถเล่นไปเรื่อยนะครับคือคลิปนี้ผมทำการพากย์คลิปนะผมไม่ได้เล่นสดนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรคือมองไม่เห็นจอก็เลยแบบก็เลยเข้ามาอัดคลิปเฉยๆแล้วก็มาพากย์คลิปทีหลังอ่ะไอสัตว์เอาเป็นว่าผมจะไปจกสายไฟแล้วกันนะเพราะว่าตำรวจเยอะดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมเห็นดราม่าเกี่ยวกับ GTA 5M อีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งแบบคือ GTA V 5M นะครับ คือแม่งดราม่าแม่งเยอะมากครับคือช่วงนี้แม่งก็มีดราม่าอีกแล้วคือดราม่าที่อะไรแก๊งโอริโอใช่ไหมมีชื่อแก๊งอะไรแก๊งโอริโอใช่ไหมที่แบบมันไปทำเรื่องที่มันไม่ดีใช่ไหมคือผมก็ไม่แน่ใจข่าวสักเท่าไหร่หรอกไม่อยากจะดูหรอกไอ้เหี้ยขึ้นชื่อว่า FiveM แล้วผมไม่อยากจะเข้าไปดูเลยนะครับคือส่วนตัวผมก็ค่อนข้างที่จะอคติกับ วงการ FiveM นะ GTA V FiveM นะครับเพราะว่าไม่รู้สิคือผมอยากจะออกมาทำคลิปอะไรแนวนี้อยู่นะที่มาพูดถึงเกี่ยวกับความรู้สึกของผมนะครับที่เล่น GTA มือถือออนไลน์นะครับที่มีต่อGTA FiveM ใน PC หรือว่า GTA V FiveM นั่นแหละซึ่งผมอยากจะทำคลิปแนวนี้อยู่นะก็อยากจะแค่มาบอกความคิดเห็นความรู้สึกของผมที่มีต่อ GTA FiveM PC นั่นแหละนะครับคือแต่ก่อนอะเซิร์ฟเนี้ยผมเคยมีดราม่าอยู่เพราะว่าเซิร์ฟ FiveZ City นะครับก่อนจะมาเปลี่ยนเป็น FiveZ City เนี่ยทางแอดมินนะครับได้ทำการตั้งชื่อเซิร์ฟนี้ว่าเซิร์ฟ FiveM นะครับเซิร์ฟ FiveM ซึ่งช่วงแรกๆที่ผมทำคลิปบอกผมโดนด่าเยอะมากว่ามึงเบียว FiveM เหรอมึงอยากจะเล่น FiveM เหรอมึงไม่มีคอมเล่น FiveM มาดิไอ้เหี้ยเลยตั้งชื่อคลิปว่า GTA FiveM อ่ะไอสัตว์อะไรทำนองนี้นะคือผมก็เชื่อว่าแอดมินก็น่าจะโดนด่าเหมือนกันว่ามึงเบียว FiveM เหรอหรือว่าแบบ คือทำไมมึงอะไรวะเปิดเซิร์ฟ FiveM GTA V ไม่ได้เหรอเลยมาตั้งชื่อ GTA ตั้งชื่อว่า FiveM ในมือถืออะไรเงี้ยอันนี้คือคาดเดานะว่าแอดมินก็น่าจะโดนด่ามาเหมือนกันนะครับแอดมินก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเป็น FiveZ City ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องจริงหรือเรื่องจริงหรือเรื่องที่ผมแค่คิดไปเองหรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับแอดมินก็ไม่ได้บอกนะคือมึงอย่าไปเชื่อกูมากไอสัตว์คือนั่นแหละคือช่วงนั้นผมโดนด่าบ่อยมากเว้ยโดนด่าแบบเบียว FiveM เหรอไอ้เหี้ยมึงไม่มีคอมเล่น FiveM ใน PC ดิสัตว์เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะมาทำคลิปพูดถึงนี่แหละเกี่ยวกับความรู้สึกของผมที่มีต่อ GTA FiveM นะครับใน PC นะซึ่งไอ้ GTA FiveM เนี่ยใน PC อ่ะคือแม่งแบบคือดราม่ามันเยอะมากนะครับ ดราม่ามันเยอะจริงๆแล้วก็เรื่องเสียหายเนี่ยมันเยอะมากนะครับทุกคนก็น่าจะรู้นะที่อยู่ในวงการนั้นอ่ะ คือส่วนตัวผมก็ค่อนข้างอคตินิดนึงนะก็ขอประทานอภัยด้วยสำหรับใครที่ชอบอะไรแนวนั้นนะครับแนว roleplay ซึ่งส่วนตัวผมแม่งมองว่ามันไม่ใช่ roleplay ไปเดี๋ยวค่อยเอามาพูดไอ้เหี้ยนี่เราก็จกสายไฟไปครับจกไปเพลินๆนะคือตำรวจช่วงนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมอัดคลิปตอนกี่โมงวะน่าจะประมาณตีหนึ่งนะครับผมน่าจะอัดคลิปตอนตีหนึ่งอ่ะคือตำรวจมันก็ยังมีนะเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับก็จกปูนไปชิวๆนะคือช่วงนี้งานผมแม่งเยอะเว้ยงานแม่งเยอะจัดไอ้เหี้ยแบบผมทับงานแบบทับบ้า <laughs> ทับพ่อมึงตาย <laughs> เหี้ยเหมือนเสียโป้พูดอ่ะไอ้เหี้ยงานแม่งเยอะจริงผมเลยแบบไม่มีเวลามาอัดคลิปสดเว้ยก็เลยแบบอัดคลิปเกมไว้ก่อนแล้วเอามาพากย์อะไรทำนองเนี้ยคือช่วงเนี้ยผมแม่งสนใจที่อยากจะแบบอยากจะขับพวกบิ๊กไบค์เว้ยในชีวิตจริงอ่ะคือตอนนี้ผมที่ทำการเปลี่ยนงานเพราะว่าผมอยากมีเงินเพิ่มขึ้นนั่นแหละเพื่อจะเอาเงินไปซื้อบิ๊กไบค์เว้ยมันไม่เชิงบิ๊กไบค์หรอกมันเรียกเป็นรถสปอร์ตนะครับเพราะว่า CC มันไม่ได้ถึงอ่ะผมจำไม่ได้ว่าบิ๊กไบค์นี่มันต้อง CC เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าบิ๊กไบค์นะคือไอ้คันที่ผมอยากได้ก็คือR3 ครับคือตอนแรกผมอยากได้ R15 แต่ R15 มัน CC แค่100 150ไง155มั้งถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งมันสำหรับผมแล้วมันยังไม่พอนะครับ <laughs> ก็เลยเด้งไปเป็น R3 แล้วกันเพราะ R3 มัน CC อยู่ที่321นะครับบิดเต็มสุดปอกผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่น่าจะเกือบ200มั้ง200กิโลต่อชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะผมจำไม่ได้ว่ะคือนั่นแหละตอนแรกว่าจะเอา R15 แต่ว่ามัน CC มันน้อยไปนะครับคือผมอยากจะขับทัวร์ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เลย ตั้งไว้เป็น R3 แล้วกันคือกูมีเงินไหมก็คือยังไม่มีแต่แบบว่าอยากได้รถไว้เฉยๆอะไรเงี้ยคือสนใจพวกรถสปอร์ตนะครับพวกรถทรงสปอร์ตอะผมไม่แน่ใจว่า R3 เขาเรียกว่าบิ๊กไบค์หรือเปล่าทุกคนใครมีความรู้เรื่องนี้มั้งไม่น่าจะใช่นะเพราะบิ๊กไบค์มันต้อง400 cc ขึ้นไปปะคือ R3 ของผมมันแค่321อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ใจคือหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเรียกรวมไง R15 เขาเรียกบิ๊กไบค์ไอ้พวกแบบ CC 150 อย่างเงี้ยแม่งก็เรียกบิ๊กไบค์กันอ่ะขอแค่มันเป็นทรงสปอร์ตเว้ยมันเป็นแค่รถทรงสปอร์ตอ่ะมันไม่ใช่บิ๊กไบค์มันว่ากูก็ไม่ได้รู้ข้อมูลส้นตีนเหี้ยอะไรมากหรอกนะครับไอสัตว์ขนาดที่กูกำลังโม้อยู่ตำรวจก็มาไล่กูแล้วไอ้เหี้ยแม่งคือแม่งไอ้เหี้ยตำรวจคนนี้แม่งไล่ผมสุดขอบโลกอ่ะกูตกใจชิบหายแต่ตอนนี้จังหวะนี้คือแบบผมมองไม่เห็นจอตัวเองเว้ยแล้วแบบผมกดไอ้ปุ่มเร่ง speed ไม่ติดเว้ยคือจอผมมันม่วงอ่ะผมก็เลยกดปุ่มเร่งคันเร่งไม่โดนนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วผมก็บอกไปที่ตำรวจแม่งก็ตามแบบตามไกลจัดคอยดูนะแม่งตามสุดขอบโลกเว้ยผมก็แบบเนี่ยพลิกหลังดูเรื่อยๆครับกดดูข้างหลังเรื่อยๆว่ามันตามมาหรือเปล่าไอสัตว์ผมไอ้เหี้ยตำรวจมันใช้รถอะไรวะในคลิปเดี๋ยวมันน่าจะใช้ NRG เหมือนกันนะเพราะมันไล่ผมมาติดๆเลยเว้ยมันน่าจะใช้ NRG เหมือนกันครับกูไอ้เหี้ยกูหมอบขนาดนี้แล้วมึงดูตำรวจไอ้เหี้ยแม่งตามขอบโลกอะเดี๋ยวคอยดูผมพามันขับไปที่ไกลๆนะมันก็ยังจะตามไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่าวะกูก็ให้มึงทั้งวันกูบอกเลยผมขับวนยาวอะดูดิไอ้เหี้ยแม่งตามแบบโอ้ยมึงอยากจะจับกูอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย คืออย่างว่าแหละคือแบบคือไม่มีคนให้จับแล้วก็มีแต่กูอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาลงต้องตามอ่ะนะก็อยากจะได้คดีอ่ะมันก็ต้องอย่างนั้นแหละมันก็มันหน่อยนะคือตอนผมอัดคลิปอยู่อ่ะไอ้เหี้ยผมแม่งลุ้นมากเลยมือกูอย่างสั่นดูดิแม่งตามแบบไอ้เหี้ยเหมือนยมทูตแบบไอ้เหี้ยไล่มาเขาเรียกอะไรยมทูตพร้อมจะแบบกระชากวิญญาณมึงทุกเมื่อถ้ามึงแบบพลาดอะอะไรเงี้ย NRG ในเกมนะครับก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่205นะครับซึ่งก็เป็นความเร็วในรถชีวิตจริงที่ผมอยากจะได้นะเฮ้ยกูมาพูดเรื่องรถและไอสัตว์กูพูดไปเรื่อยเลยเนี่ยคือเพื่อให้คลิปมันยาวไงมันก็ดูคลิป GTA ไปมันก็ฟังกูพูดไปด้วยแล้วกันนะเหี้ยบางทีกูไม่พูดเหี้ยอะไรที่มันเกี่ยวกับ GTA หรอกไอสัตว์แค่จะบอกว่าช่วงนี้ผมบ้านะบ้าบิ๊กไบค์บ้ารถมากเลยก็ช่วงนี้ก็ดูรถไปเรื่อยๆนะครับว่าอยากได้แล้วก็เก็บเงินไปจริงๆก็นั่นแหละ R3 ไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมึงจะเอา CC แรงไปไหนล่ะไอสัตว์ขับแค่แบบในเมืองขับแบบว่าขับไปทำงานอ่ะมึงจะเอาตัวพันไหมอ่ะ R1 อ่ะไอ้เหี้ย CBR พันอย่างเงี้ยมึงบ้าเปล่าขับในเมืองที่แม่งมีแต่รถเนี่ยไอสัตว์ตำรวจไอ้เหี้ยนี่ก็ตามกูไม่หยุดเหลือเกินมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยคดีอื่นก็ได้มึงจะล้มเลิกกับกูบ้างเถอะไอสัตว์คือแม่งมันจะมีใครมาไล่ตามเราอย่างงี้มึงว่าไอ้เหี้ยคือแบบกูต้องดีใจใช่ไหมแม่งมีคนไล่ตามเราขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยไล่ตามยิ่งกว่าเจ้าหนี้อีกไอสัตว์โอ้โหแม่งสุดขอบโลกไอ้เหี้ยที่แน่ๆเนี่ยคือตำรวจไอ้เหี้ยเนี่ยมันกัดกูไม่ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูขับชนเสาไอสัตว์กูจำไม่ได้ด้วยในคลิปแล้วตอนนั้นกูแบบกูตกใจมากเว้ยกูขับชนเสาใช่ไหมกูก็ นี่เลยมิ่งขับขึ้นเขาแม่งเลยไอสัตว์ตอนแรกคือกะจะโดดลงน้ำเว้ยแล้วหันมาดูอีกทีนะครับผมก็วิ่งขึ้นมาดูอีกทีว่าตำรวจแม่งมาหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ยินเสียงรถมันไงก็วิ่งขึ้นมาดู แล้วปรากฏว่าตำรวจแม่งไม่ตามเว้ยก็คือ ชิวๆครับกูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับที่หายไปก็เรื่องเรียนนั่นแหละครับเรื่องเรียนเรื่องเดิมๆครับงานเยอะแล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับหลักๆเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปซ่อมด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำคอนเทนต์คือเอาง่ายคือจะเอาไปซ่อมแล้วมันจะได้ cast GTA ได้ดีขึ้นอ่ะ คือผมแม่งเห็นแค่ครึ่งจอมึงบ้าเปล่าคนเหี้ยได้เล่นโทรศัพท์ครึ่งจอผมว่าต้องเอาไปซ่อมอ่ะไม่งั้นแบบไม่ได้จริงว่ะผมแม่งแบบไม่อยากจะอัดคลิปเลยเว้ยเพราะมันเห็นแค่ครึ่งจอถามว่ามันพอเห็นอยู่บ้างไหมมันพอเห็นบ้างครับแต่มันเห็นเป็นสีม่วงๆฟ้าๆเว้ยเป็นคุณผู้ชมเล่นปะ ผมไม่อยากเล่นส่วนอีกเครื่องหนึ่งอ่ะผมมีอีกเครื่องหนึ่งก็จริงนะแต่เครื่องหนึ่งผมอัดคลิปไม่ได้เว้ยเพราะเวลาอัดคลิปแล้วไม่ได้ยินเสียงเกมครับมันไม่ได้ยินเสียงในเกมเว้ยแล้วไม่ได้ยินเสียงคนพูดด้วยผมก็เลยต้องใช้เครื่องนี้ในการอัดเท่านั้นนะครับเครื่องอื่นคือทำไม่ได้เลยเว้ยผมลองแล้วครับคือตอนแรกผมก็รอตรงนี้จนกว่าดาวแม่งจะหมดเว้ยแล้วก็นู่นนี่นั่นคือสักพักหนึ่งก็เฮียตัดสินใจแบบว่าเลยตัดสินใจนะครับเรียกรถมาแล้วก็จะขับไปที่จุดเกิดนะครับเพื่อจะไป กูก็ไม่เข้าใจว่ากูจะไปทำไมไม่รู้ตอนแรกคือจะเอาไปขายเว้ยแล้วจู่ๆกูไปกลับไปจุดเกิดทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเจอตำรวจครับแล้วกูก็ดิ้นออกจากเกมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันคือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยคือกูจะมาบ่นเฉยๆนะว่าหายไปเพราะอะไรแล้วก็จะมาไอ้เหี้ยเอาคลิป GTA ดูเนี่ยไอ้สัตว์นี่เป็นการพากย์นะครับผมไม่ได้เล่นสดนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ GTA 5M แล้วกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม